สาม สอง หนึ่ง ฟึบหลับหลับเลย ตื่นมาก็คือมีนมเลย แล้วก็สวยขึ้นมาเลย งงมาก ถ้าพูดหาว่าเวอร์
ไม่เจ็บอย่างที่เขาว่ากันว่ารถสิบล้อทับสิบล้อชนอะไรแบบนี้ค่ะ
เทคนิคคุณหมอคือดีมาก ทำแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ
ทำเสร็จแล้วกลับบ้านได้เลย เจ็บน้อยพักฟื้นไว
อ๋อเดี๋ยวนี้ส่องกระจกเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ดูรูปร่างของตัวเองอยู่
เนื้อหน้าอกอิ่มเต็มสวยฟูมากเลยค่ะ
มันดูเต็มมากเลย
แผลสวย happy กับแผล
นมสวยขึ้นแล้วก็เข้ากับตัวพอดีด้วย
เอ๊ะเขามองหน้าอกใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
เราสวยไงถึงมีคนมอง
บิกินี่รอคิวเต็มเลยค่ะ
โนบาก็รอดค่ะ คุ้มกับเงินที่เสียไปมากๆเลยค่ะ
ตัดสินใจถูกมากค่ะ ถ้าไม่ทำนี่คือพลาดมาก ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ทำให้ฝันเป็นจริงค่ะ
แนะนำที่ Q Center เลยค่ะ
เจ็บน้อยพักฟื้นไว confirm ค่ะ การศัลยกรรมเป็นทางเลือกหนึ่งที่มันช่วยให้เพิ่มบุคลิกให้ดี แล้วก็เสริมความมั่นใจให้เรา
ขอบคุณคุณหมอที่เนรมิตให้ไอซ์กลับมาแบบเหมือนเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อกสวยปังต้องคิวเซ็นทรัลเท่านั้นค่ะ